วันนี้สั่งของมาจากซูเปอร์สปอร์ต สั่งซาคุนี่ เอนโดฟินโปร3มา เรามาดูกันนะว่า จะได้เอนโดฟินโปร3หรือจะได้ รองเท้าแตะ เริ่มแกะกล่องกันเลยดีกว่า ก็ packing มาโดยซูเปอร์สปอร์ต ผมไปหลายๆห้างมาแล้ว ไม่ได้เลย สีชมพูก็ไม่ได้ สีชมพูเป็นสีชมพูที่เป็นสี limited ผลิตออกมาแล้วก็จะไม่ผลิตออกมาอีก เห็นพนักงานเขาพูดอย่างนั้นนะ ผมก็เลยมาสั่งในเว็บซูเปอร์สปอร์ต ไปห้างไหนไซส์ก็ไม่มี ไซส์ก็ไม่มี สีขาวก็ไม่มีไซส์ สีสอง สีม่วงกับสีส้มก็ไม่มีไซส์ สีดำมี นี่ครับเรามาดูกัน มับก็ให้ มับก็ให้ ดูครับซาคุนี่ เบามากอ่ะ สวยสุดๆเลย นี่ สุดยอดครับ ซาคุนี่ ผมเปิดกล่องผิด สุดยอดจริงๆเลย ซาคุนี่ สีชมพูไม่ได้ครับ ไม่ได้สีถูกใจก็เอาใกล้เคียงสีชมพู